สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้
ไม่ใช้สมองทำมาหากินใช้สมองซื้อเองไม่ได้ใช้ช่วงล่าง เหมือนอย่างที่ไอ้พวกคนบางคนคิด อยากให้คิดนิดนึงอยากให้เกียรติบ้างให้เกียรติเพศผู้หญิงบ้างไม่ใช่ว่าเอาประสบการณ์ของตัวเองมาตัดสินว่าผู้หญิงจะต้องพึ่งผู้ชายถึงจะมีปัญญา ที่จะซื้อโน่นซื้อนี่ได้ถูกไหมคะ ผู้หญิงทุกคนเขามีปัญญาที่จะเลี้ยงตัวเองได้แต่อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือไม่ทำ เรามีสองมือสองเท้าเช่นกัน อย่าได้นั่งแต่ดูถูกกัน แม้กระทั่งเรื่องประเด็นรถเรื่องประเด็นชู้สาวตั้งแต่มาแล้วแล้วหนูก็รู้ด้วยว่าไอ้พวกคดีน้ำมันหมูเนี่ยพวกตัวเองทั้งนั้นที่ท
เออ
อื
ำ
คดี
ม
เอาตรงๆนะไอ้คดีน้ำมันหมูเนี่ยพวกคุณเองทั้งนั้นมองหน้ากันสิแล้วคุณจะเห็นเลยว่าใคร
น้ำมันหมู เออ
อืม
อ่ะจริงๆตั้งแต่อยู่สวนยางละเรานี่ยิ่งกว่าปฏิบัติธรรมถึงเวลาทุ่มหนึ่งเข้าบ้านถึงทุ่มหนึ่งเข้าบ้านแล้วไม่เคยอยู่แบบหลั่นล้าอะไรแถวนี้ไม่เคย คือตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ยไม่เคยที่จะมาแบบ เขาเรียกว่าอะไร ที่จะไป อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่พวกคุณไม่รู้จริงอย่าเอามาพูดแล้วก็อย่าพูดต่อๆกันไปทำให้เขาเสียหาย มันไม่มันไม่ถูกต้องถ้าสมมุติว่าลูกหลานพวกคุณโดนบ้างพวกคุณจะรู้สึกยังไง หัดให้เกียรติกันบ้างให้ความเคารพกันบ้างสิทธิส่วนบุคคลมันมีกันทุกคน คือวันนี้จริงๆอ่ะอยากออกมา ออกมาแจงหลายเรื่องมาก มันมันเป็นสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมอะค่ะ
นี่นะก็พี่ Salina หนูนาเนาะได้ออกมา เคลียร์นะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะ
ออกมาเคลียร์ประเด็นนะครับ
เคลียร์เลยพี่เคลียร์เลย
ดราม่า
ที่ถามมานะครับทุกท่าน
แม้กระทั่งเรื่องกับพี่พงษ์เนี่ย เราอะรักพี่พงษ์แบบน้องชายพี่พงษ์คือน้องชายคนหนึ่งส่วนต๋อมก็คือน้องสาวเราคนหนึ่งถามว่าใครว่าจะไปคิดเรื่องชู้สาวกับน้องชายได้
ใช่ใช่
ใครจะไปทำกับน้องสาวเราได้นี่คือน้องสาวเราถึงแม้ว่าเราจะอยู่ต่างคนต่างอยู่
อืม
แล้วมาเจอกันแต่ความผูกพันเรามีให้เหมือนพี่น้องเรารักเหมือนน้องสาวของเรา
อืม
เรารักพี่พงษ์ก็เหมือนน้องชายของเราคนนึง
อืม
อย่างลุงเราก็ให้เกียรติลุงให้เกียรติป้าไม่ใช่ว่าพวกคุณจะสนุกกันพูดกันโดยที่ไร้สติไม่มีสติเลยอ่ะพูดกันว่ากันอ่ะ แล้วอย่างน้องๆเขาเงี้ยน้องก็ยังเด็กพวกคุณเอาสนุกปากเอาชีวิตเขามาทำลายอย่างหนูเนี่ยหนูสี่สิบสามแล้วหนูไม่แคร์หรอกพวกคุณจะพูดอะไรก็พูดแต่ตัวหนูเองบอกตรงๆว่าหนูไม่มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายมาแล้วเกือบสิบปี เอาจริงๆนะคุณสามารถเอาสูตินารีนารีหรือเราไปตรวจกันได้เลยที่โรงพยาบาลเพราะดิฉันไม่ได้ไปคิดถึงเรื่องนั้นแล้วเพราะคิดว่าเราอายุป่านนี้แล้วทำไมเราไม่ตั้งตัวเพราะแต่ก่อนคือเราทำงานเสร็จปุ๊บศุกร์เสาร์อาทิตย์คือไปเที่ยวเที่ยวนั่นหมายถึงว่าไปเที่ยวตามธรรมชาติเพราะเป็นคนชอบแบบนั้น เสร็จแล้วพอเรามาอยู่ที่นี่คือมันครบเซตครบเซตตรงที่ว่ามีทั้งธรรมชาติให้เราได้มองมีความสวยความงามให้เราได้ดูอย่างคุณเห็นข้างหลังนู่นคือทะเลหมอก มันมีหมดเราไม่จำเป็นที่จะไปโหยหาแล้วแต่เราอยู่ตรงนี้เราตั้งใจทำงานทำมาหากินของเรา ก็ยังโดนพวกที่ไร้สมองไร้สติพวกเพจที่บ้าบอคอแตกเอาไปพูดโดยโดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่เยอรมันปากดีมากมาเจอกันตัวต่อตัวเลยเอาช่วงล่างมามาเช็ค มาเช็คแข่งกันเลยว่าฉันกับคุณใครดีกว่ากันด่าฉันแต่ละคำเนี่ยโอ้โหหยาบคายมากแล้วถามหน่อยว่าชีวิตของพวกคุณอ่ะดีไหมขอโทษนะประวัติของพวกคุณเพื่อนของฉันยังเคยไปนอนคุณมาเลย เออ
อืม
บอกจะบอกให้นะประวัติของคุณเป็นเช่นไรเพื่อนฉันมีรูปคุณด้วย อย่าเอา คือเอาจริงๆนะฉันสามารถที่แฉคุณได้แต่อย่าเอาประสบการณ์ของคุณ
บรรทัดฐานตัวเอง
มาด่าดิฉัน อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะเป็นเหมือนคุณ ไม่ใช่สักแต่พูดอ๋อได้ยินเขามาได้ยินเขามาโง่ค่ะคุณโง่มากที่แค่ได้ยินเขามาแล้วคุณเอามาพูด คุณให้เขาจูงจมูกคุณเป็นควายเหรอ
อืม
ใช่
คุณถึงให้คนเขามาจูงจมูกคุณ คุณเชื่อคนนั้นเขาพูดคนในหมู่บ้านเขาพูดแล้วคนในหมู่บ้านกี่เปอร์เซ็นต์ ถามหน่อยแต่ละคนเนี่ยเรียงหน้ามาเลย เรียงหน้ามาเช็คช่วงล่างแข่งกันเลย เห็นฉันอย่างเงี้ยฉันรักนวลสงวนตัวฉันเลือกค่ะ ที่ฉันไม่เอาผู้ชายฉันไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้ชายมาซื้อรถให้ฉันฉันไม่จำเป็นที่ผู้ชายมาเลี้ยงฉันข้าวฉันหาซื้อกินได้ ทุกสิ่งทุกอย่างฉันหาเองได้ ไม่จำเป็น คือเห็นเราอย่างเงี้ยเราไม่ตอบโต้เห็นเราอย่างเงี้ย คือจะว่าเรายังไงก็ได้ เพียงแต่ว่าที่เราไม่ตอบโต้เพราะเราไม่อยากมีเรื่องมีปัญหากับใครเราอยากอยู่เงียบๆเราอยากอยู่แบบสงบ เราอยากอยู่แบบคนคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆคนหนึ่งแต่สุดท้ายพวกคุณกลับเอาไปปั่นป่วนไปด่าไปเหยียบย่ำให้จมดินน่ะมันคืออะไร ทำไมคุณไม่โทรมาถามเบอร์ดิฉันอยู่ทุกที่แม้กระทั่งขายปลาร้าขายอะไรคุณโทรมาเลยโทรมาคุยเลยพาไปตรวจศูนย์เลยไปด้วยกันเลย ช่วงล่างใครดีกว่ากัน ฉันใช้สองมือฉันใช้สมอง ฉันไม่ได้ใช้ช่วงล่างเหมือนที่อย่างพวกคุณคิด หลายๆอย่างนะอยากพูดให้มันอยากพูดอยากพูดมากๆและโดนมาตลอดหนึ่งปีที่อยู่ตรงนี้โดนมาตลอดโดนมาอยู่คนเดียวแม้กระทั่งเรื่องเถียงนาน้อย เรานะอยู่ด้วยความบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้คิดให้ร้ายใครเลยทั้งสิ้น เราอยู่เพราะเรารักเราผูกพันในหมู่บ้านนี้เราก็อยากช่วยกัน YouTube ทุกคน หลายๆคนที่เราถ่ายออกมาแบบนี้ก็เหมือนโฆษณาบ้านกกอกไปในตัว เราช่วยกันเราช่วยกันพัฒนาไปไปไปในตัวโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยว่าเราช่วยส่งเสริมบ้านกกอกกัน หนูอยากให้ทุกคนน่ะคิดมีสมองอย่าให้ใครมาจูงสมูกเพราะคุณไม่ใช่ควาย ฟังกันให้ชัดเจน ฟังกันให้ดี มาถึงที่ก็ได้พวกเรายินดีต้อนรับใช่ไหมคะ
ใช่
ยินดีต้อนรับไหม
ครับยินดีต้อนรับครับ
อ่า ไม่ว่าจะไอตอเต่าตอตาตาตอตอไอทำไมไอพวกอย่างนี้มันตอตอจังเลยวะ
ไอปอปอ ไอปอปอตอตอ
ตอตอคือตอแหลไง
เออ
ไอพวกตอแหลทั้งสิ้น อย่าให้ฉันขึ้นคือขึ้นคือ นี่แหละ คนเราน้ำมันเต็มตุ่มแล้วอะ นี่คือสิ่งที่พวกทำทำให้ฉันเป็นอย่างนี้นะ มันมาจากพวกคุณทั้งสิ้น
เดือดจัดนะครับทุกท่านเนาะขอเคลียร์ประเด็นตรงนี้นะครับผม
มันคือความกดดันจากพวกคุณ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม
มันไม่มีใครหรอกที่อยากจะขึ้นมาโมโห อยากทะเลาะกับคนโน้นคนนี้มันไม่มีหรอก แต่มนุษย์ทุกคน
จัดหนักเย้เราวันนี้จัดหนัก
มนุษย์ทุกคนอ่ะ มันมีแรงเสียดทาน มันมีแรงกดดัน มันมีทุกอย่าง มนุษย์อ่ะ มันมีเขาเรียกว่าบางสิ่งบางอย่างที่ปกป้องตัวเอง สักวันหนูก็ต้องลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวหนูเองเช่นกัน เหมือนอย่างวันนี้ หนูก็ไม่ไหวแล้วที่พวกคุณออกมาด่าหนูแบบนี้ เลิกตอแหล เลิกงมงาย เลิกอันอันนู้นอันนี้ทุกคนมีความเคารพมีสิทธิส่วนบุคคล ไม่ใช่มาหาว่าพวกเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
เคลียร์เรื่องรถด้วยพี่
พวกคุณมาเลยมาที่นี่ยินดีต้อนรับ
เรื่อง
พี่นาเคลียร์เรื่องรถด้วย
เรื่องรถด้วยเรื่องรถด้วย
แม้กระทั่งเรื่องรถค่ะ ซื้อเองค่ะ ใช้สมองสองมือนี่แหละซื้อ ไม่ได้ใช้ช่วงล่างอีกอย่างที่พวกคุณคิด เหมือนอย่างที่ไอ้ปอมันเอาไปด่าแต่ละเดือนต้องต้องหา
อืม อืม
เฮ้ย
ตัวมันนั่นแหละที่ทำ
เซนเซอร์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ไปตัดเอาเดี๋ยวพี่ไปตัดเอา
อย่าเอาประสบการณ์มัน อย่าเอาประสบการณ์มันมาว่าคนอื่น
เต็มที่อะพูดไป เดี๋ยวตัดเอา
นั่นคือประสบการณ์มันล้วนๆที่มาว่าคนอื่นเขา
เขาบอกว่าพี่นาน่ะหาหางวดรถ
มันมา มันมาขอมันมาอยู่นี่มันมาขอข้าว
เนาะพี่
อ่ะพูดเลยตอง
อืม
ขอข้าวกิน
อืม
เออขอข้าวแดกมันไม่
มาอยู่ที่แรกมาขอข้าว
เนี่ย
ได้กินมันแดก
กินเขาซื้อข้าวกิโลมา
มันแดก
แล้วทีเนี้ยมาอยู่กับมาอยู่กับพวกหนูเนาะอีปออ่ะ
อืม
อืม
กับผัวมันอ่ะมาอยู่กับพวกหนูแล้วทีเนี้ยเขาอ่ะไม่มีข้าวกิน
อ๋ อ
เขาบอกว่าขอซื้อข้าวได้ไหมเราก็ด้วยความที่อยากเป็นมิตรใช่ไหมก็สีข้าวมาให้นึ่งเอาเอาข้าวมาให้นึ่งข้าวสารอ่ะเป็นกระสอบเลยนะอันนี้แหละเขาเรียกว่าคนลืมบุญคุณคนแดกข้าวเขายังไม่พอนะยังมานินทาเขาอีก
อืม เออ เออ
ใช่ไหมพี่อ๋อ
นินทาไม่พอป้ายสีด้วย
ใช่ใช่
ป้ายสีให้น้องในทางที่เสียหาย
ป้ายสีกันอีก
จนวันหนึ่งเรามาเจอความเป็นจริง เรามาค้นพบความเป็นจริงว่าสิ่งที่น้องโดนด่าโดนว่ากลับกลายเป็นน้องน่าสงสาร
อืม อ่า
เราก็เลยโอเคจับมือน้องขึ้นมาเพื่อที่จะให้น้องมันโดนว่าโดนพวกนี้ว่าโดนด่า เพราะว่าน้องมันไม่ได้เป็นอย่างที่ไอ้พวกนั้นพูด คือคนเราอ่ะต้องมาสัมผัสด้วยตัวเอง มันไม่ใช่เหมือนอย่างที่พวกคุณที่ด่ากันโปรยปลอยปลายเนี่ย มาเลยยินดีต้อนรับกกอกค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าไปนั่งแต่ตอแหลในออฟฟิศนั่ง
เดือดจัด
อืม
ด่าคนในออฟฟิศมันไม่ถูกต้อง นี่แหละคือความเป็นจริงพวกคุณมาเลยค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณทุกๆช่องนะคะ
ขอเคลียร์ประเด็นตรง
ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้หนูก็ ขอบพระคุณค่ะ
เอ้า
ให้เบอร์หนูไปเลย